เมียเบลลูน่าเทียมูน สายเลือดคนสุดท้ายของจักรวรรดิ คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจจะมีการสปอยของอนิเมะ มังงะ และนิยาย ถ้าใครไม่ต้องการโดนสปอย รบกวนปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนเมะแฟน GartoonNew ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้ครับผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องของเจ้าหญิงคนสุดท้ายแห่งจักรวรรดิ เมียเบลลูน่าเทียมูน เมียเบลลูน่าเทียมูนออกมาครั้งแรกในตอนท้ายของนิยายเล่ม 2 ใครที่เคยอ่านไปแค่เล่ม 2 และไม่ได้ไปต่อเล่ม 3 เนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่าเมียเบลลูน่าเทียนมูนคือใคร แต่ผมเชื่อนะคะว่าใครที่อ่านจบเล่ม 2 แล้วเนี่ยก็คงจะเดาได้ครับว่า เธอนั้นคือสายเลือดคนสุดท้ายของเจ้าหญิงเมียลูน่าเทียมูน ผู้ได้สมญานามว่าเป็นผู้ทรงปัญญาแห่งจักรวรรดิ หลังจากเหตุการณ์ที่เจ้าหญิงเมียนั้นได้ทำการแก้ไขปัญหาความอดอยาก ฟื้นฟูเงินในท้องพระคลัง หยุดการต่อสู้อะไรความหมายกับเผ่าลูลู และช่วยเหลือชาวอาณาจักรแรมโนได้สำเร็จจากการปฏิวัติ ซึ่งการปฏิวัตินั้นก็เกิดจากการที่อาณาจักรซังเลนนั้นเข้ามาแทรกแซง แต่สาเหตุที่อาณาจักรซังเลนนั้นเข้ามาแทรกแซงเองก็โดนแทรกแซงมาอีกที เรียกได้ว่าเกิดความเข้าใจผิดกันยกใหญ่ คนที่เข้ามาแทรกแซงอาณาจักรซังเลนเองก็คือคนจากลัทธิอสรพิษแห่งความโกลาหล ถึงแม้ว่าเจ้าหญิงเมียนั้นจะหยุดเหตุการณ์ดังกล่าวได้ และสามารถสานสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นๆได้สำเร็จ และได้มีลูกกับอาเบลได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่เจ้าหญิงเมียนั้นไม่ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีในตอนแรก เพราะนางเกิดความขี้เกียจขึ้นมาก่อน และได้โยนหน้าที่นี้ให้กับสี่ตระกูลไดยุคใหญ่ของจักรวรรดิให้ไปเลือกกันเอาเอง ในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเวลานั้นก็เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ เพราะว่า ราฟีน่าได้ตกหลุมพรางของกลุ่มลัทธิอสรพิษแห่งความโกลาหลเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่านั้นจิตใจของราฟีน่านั้นเจ็บปวดอย่างมาก จนเธอนั้นเข้าสู่ด้านโหดร้าย ด้วยมาตรการกำจัดพวกลัทธิแห่งความโกลาหลให้หมดไป ราฟีน่านั้นได้ทำให้ทั่วทั้งทวีปนั้นเกิดความโกลาหล ซึ่งก็เป็นไปตามที่ลัทธิอสรพิษแห่งความโกลาหลนั้นต้องการ ถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะโดนกวาดล้างไปจนหมดสิ้นก็ตาม แต่ทั่วทั้งทวีปนั้นก็ไร้ซึ่งกฎระเบียบไปหมดแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันที่ความโกลาหลนั้นกำลังเข้ามา เจ้าหญิงเมียนั้นได้ตัดสินใจที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดินีแต่กลับโดนวางยาและตายไปก่อน ทำให้ในช่วงเวลานั้นจักรวรรดินั้นถึงคราวล่มสลาย เป็นเหตุให้เชื้อพระวงศ์นั้นโดนตามล่าทีละคน จนเหลือเพียงเมียเบลลูน่าเทียนมูนซึ่งเป็นสายเลือดคนสุดท้ายแห่งจักรวรรดิเพียงคนเดียว ยังไม่มีการเปิดเผยความสามารถในการย้อนเวลาของเจ้าหญิงเมียว่าจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไร ทำไมเจ้าหญิงเมียนั้นถึงสามารถย้อนเวลากลับมาได้หลังจากโดนประหารด้วยกิโยติน หรือแม้ของเจ้าหญิงเมียเบลลูน่าเทียนมูนที่เป็นสายเลือดคนสุดท้ายของจักรวรรดิเอง ก็ยังไม่ปรากฏเงื่อนไขในการย้อนเวลา แต่ผมมีข้อสงสัยอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลาแบบของเจ้าหญิงเมียที่ได้ความทรงจำทั้งหมดตอนอายุ 20 กลับมาในร่างตอนอายุวัย 12 ปีหรือจะเป็นแบบเมียเบลที่ย้อนเวลากลับมาหาเจ้าหญิงเมียแบบทั้งตัว ทั้งสองกรณีนี้มีหนังสือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ และทุกครั้งที่อนาคตเปลี่ยนไป เนื้อหาในหนังสือนั้นก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าพลังนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหนังสือ ที่มีการบันทึกเรื่องราวของเจ้าหญิงเมียลูน่าเทียนมุนก็เป็นไปได้ เรียกได้ว่ามีบทบาทออกมาเรื่อยๆ และจะเป็นบทบาทในการชี้ถึงปัญหาว่าทำไมลาฟีน่านั้นถึงได้โดนลัทธิอสรพิษแห่งความโกลาหลเล่นงานได้ จากคำบอกเล่าของเมียเบล ที่ได้ร่ำเรียนประวัติศาสตร์มาจากอาจารย์ลูวิส ซึ่งลูวิสนั้นก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงปัญหาประวัติศาสตร์ไปว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น ทำไมลาฟีน่านั้นถึงเปลี่ยนไป จนได้ข้อสรุปว่า เพราะว่าลาฟีน่านั้นได้เป็นประธานนักเรียน และได้ทำงานหนักจนเกินไปจนได้เกิดการล้มป่วยจนเกิดช่องว่างในการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนจนเกิดเหตุการณ์การวางยาในโรงเรียนนั่นเอง เป็นเหตุทำให้ลาฟีน่านั้นต้องการกำจัดพวกลัทธิอสรพิษแห่งความโกลาหลให้หมดออกไปจากโลก ด้วยความแค้น จนใช้วิธีที่โหดร้ายจนทำให้ตัวลาฟีน่านั้นเองเป็นคนพังระบบเสียเอง ลูวิสได้กล่าวให้เมียเบลฟังว่า ถ้าในตอนนั้นเจ้าหญิงเมียนั้นได้เป็นประธานนักเรียนเองอาจจะมองแผนการเหล่านั้นออกและอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เมียเบลนั้นได้ฟังความมาเช่นนั้นจึงได้นำข่าวนี้ไปบอกกับเจ้าหญิงเมียที่มีศักดิ์เป็นยายของเธอ แต่เนื้อหาที่นำไปบอกนั้น บอกไปเพียงแค่ว่าเมียนั้นจะต้องขึ้นไปเป็นประธานนักเรียนเท่านั้น จึงเกิดเหตุการณ์มากมายในการปะทะกันระหว่างเจ้าหญิงเมีย vs สตรีศักดิ์สิทธิ์ ลาฟีน่าแห่งราชนรัฐ เซนส์เบอร์กา และเจ้าหญิงเมียนั้นก็ทำได้สำเร็จนั่นเอง จนนำไปสู่เหตุการณ์อีเวนต์ต่างๆมากมาย จนสามารถหยุดยั้งการไม่ให้ลาฟีน่านั้นบ้าคลั่งได้สำเร็จ เนื่องจากว่าทางชีวิตนั้นจะต้องถูกตามล่าอยู่ตลอด เมียเบลนั้นได้สูญเสียคนสำคัญไปเยอะมากๆ เช่น พ่อแม่แท้ๆของตัวเธอ ท่านแม่แอน ท่านแม่เอริส ท่านน้าทิโอนา ท่านน้าโคเอ อาจารย์ลูวิส และลุงดีออน ทุกคนนั้นต่างปกป้องเมียเบลจนตัวตายกันหมด รวมไปถึงประชาชนในเขตต่างๆที่เมียนั้นเคยได้ช่วยเหลือเอาไว้ ก็เลือกที่จะปกป้องเมียเบล ซึ่งเป็นสายเลือดคนสุดท้ายของจักรวรรดิ เป็นสายเลือดคนสุดท้ายต่อจากเมียลูน่าเทียนมูผู้ทรงปัญญาแห่งจักรวรรดินั่นเอง ทุกคนนั้นเลือกวาระสุดท้ายเช่นนี้ ทำให้นิสัยของเมียเบลนั้นจะเป็นคนที่ตอบแทนความดีของคนที่ทำดีต่อเธอนั้นในทันที เพราะตัวเมียเบลนั้นไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะมีชีวิตรอดอยู่ได้นานแค่ไหน พอเมียเบลนั้นได้ย้อนเวลากลับมาเจอเจ้าหญิงเมียที่เป็นยายของตัวเอง เมียเบลนั้นได้เข้าใจว่านี่คือความฝัน ดังนั้นเธอจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด ให้สมกับที่มีคนเสียสละให้เธอนั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อ และเธอก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อยู่เสมอ แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความตายก็ไม่กลัวเพื่อปกป้องคนสำคัญของตนเอง เมียเบลนั้นเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง แต่มีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะว่าถูกเลี้ยงดูมาจากเอลิสและแอน แถมยังได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์ลูวิส เมียเบลนั้นจะมีความใจกล้าซื่อตรงมากกว่าเจ้าหญิงเมียซึ่งมีความปอดแหกมากกว่าเมียเบล ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเจ้าเล่ห์แล้ว เจ้าหญิงเมียนั้นจะมีความเจ้าเล่ห์มากกว่าเมียเบล เมียเบลนั้นมีส่วนที่คล้ายกับเจ้าหญิงเมียอยู่มากๆ เช่น สีผมสีแพลตินัม ดวงตาสีฟ้า เป็นต้น และชื่อของเมียเบลนั้นมาจากชื่อของเจ้าหญิงเมียและเจ้าชายอาเบล คนที่ตั้งชื่อให้เมียเบลนั้นคือเจ้าหญิงเมียนั่นเอง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงมั่งครับสำหรับประวัติตัวละครเมียเบลลูน่าเทียนมูน สายเลือดคนสุดท้ายของจักรวรรดิเทียนมูน ก็สามารถที่จะเม้นบอกกันไว้ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ